ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเกิดเหตุระทึกขวัญเมื่อเครนสำหรับการก่อสร้างเกิดหักทำให้เครนที่อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารหล่นลงมาด้านล่างบริเวณภายในโรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราจากการตรวจสอบในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ พบว่าเครนสำหรับก่อสร้างเกิดหักก่อนหล่นลงมาด้านล่างแล้วก็ไปโดนรถบรรทุกที่จอดอยู่หน้าอยู่อยู่ด้านล่างนั่นแหละส่งผลให้ กระจกรถก็ดีตัวถังรถก็ดีพังเสียหายตอนนั้นนะยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะพอไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราก็เข้าไปปิดการจราจรชั่วคราวก่อน โดยปิดบริเวณถนนมรุพงษ์ด้านข้างโรงพยาบาลเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็ หวั่นว่าจะมีเหตุการณ์ไม่คาด คิดเกิดขึ้นอีกไงก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงเส้นทางไปก่อนทีนี้ทางโรงพยาบาลก็งดงดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากเกิดไฟฟ้าดับด้วยแล้วก็สิ่งที่สิ่งของที่มันหล่นลงมาล่วงทับสายไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าแรงสูงก็งดบริการชั่วคราวนะคะพอตำรวจไปตรวจสอบก็ทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนคนขับรถเครนนะคะแล้วก็ส่งตัว ไปที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว